ปัจจุบันครับคนไทยทำงานแบบ work from home ครับอยู่บ้านไม่ไปไหน แต่ก็ยังคง shopping from home ซื้อของออนไลน์เหมือนเดิมครับ ดังนั้นวันนี้นะครับผมจึงเอาหลักสูตรสำคัญที่จะมาสอนให้ทุกคนเป็นมืออาชีพของการค้าขายออนไลน์ โดยที่ใครไม่มีความรู้มาก่อน สามารถเรียนรู้ได้ หรือใครไม่มีประสบการณ์ในการขายของออนไลน์มาก่อน สามารถทำได้จากหลักสูตรคอร์สการเรียนออนไลน์ 5 วัน 7 วิชากับคอร์สการเรียนรู้ OBM ครับที่จะสอนให้ทุกคนกลายเป็นผู้ประกอบการบนโลกออนไลน์ตั้งแต่เรื่องของการสร้างหน้าร้านนะครับการตัดต่อรูปภาพวิดีโอ การสร้างคอนเทนต์ การทำเพจ รวมไปถึงการยิง ad โฆษณา และการทำการตลาดศูนย์บาทอย่าง TikTok Marketing แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับที่คอร์สนี้พิเศษกว่าคอร์สอื่นๆเลย คือเราจะมีการสอนการวิเคราะห์สินค้า ปัจจุบันคนขายสินค้าอะไรครับ ในยุคนี้การเริ่มต้นในการเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายปลีก กับการเริ่มต้นเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายส่ง แบบไหนที่เหมาะกันกับเรา และวันนี้การขายของออนไลน์ไม่จำเป็นต้องไปขายญาติ ขายเพื่อน ขายคนรู้จักอีกต่อไปแล้วสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาผ่านช่องทางไลน์ด้านล่างนี้เลยนะครับเราจะให้สิทธิพิเศษสำหรับใครที่ติดต่อเข้ามาเป็น 10 ท่านแรกในราคาพิเศษจากปกติ 5,900 บาท เหลือราคาเพียงแค่ 59 บาทเท่านั้น แล้วคุณจะรู้ว่าการที่เราเรียนรู้ออนไลน์ในวันนี้ มันจะไปต่อยอดให้กับเราในอนาคตได้แบบมหาศาลเลย เพราะฉะนั้นออนไลน์ไม่ใช่ทางเลือกครับ แต่ออนไลน์คือทางรอดเดียว ในยุคโควิดแบบนี้นะครับ